สบายดีพี่น้องมือนี่พอกันคือเก่าพี่น้องมือนี่เขาได้เอ็นงวัวมามะอชิมันนั้นออมเอ็นงวัวนี่เขาได้เอ็นงัวมามะอชออมเอ็นงัวพี่น้องเอ้นี่าชิออมใส่บักขือใส่ผักสี่พี่น้องหลายอย่างแซ่บต้องกันมือนี่ ต้มเปื่อไอก่อนนำด่ายพี่น้องเลยนี่หลังจากเขาซ้อยแล้วเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวบัาบัดอิสมาร์คด้วยนี่พี่น้องซอสหอยนางล่มต้าแม่ขั้วพี่น้องเพื่อให้ซินเอ็นง่วนี้นุ่มและกลมกลมพี่น้องเลยนี่ เอาไรสิมักไว้เลยก็ิไปตั้มเครื่องเคียงเลยก็ขัวเลยก็ต้มพี่น้องเอ๊ะฮเอาชิมักไว้เพื่อให้สินมันน่ากิน น,นี่เนี่ยห้าสิมักไวเลยกันถ้าสิบต้มันนั้นหัวเชีไข่หัวหอมพี่น้องไปขีดหูทไส่แล้วก็ไปขวานอะก็ตบพี่น้องเลยแซ่บเหมือนี่เ๋ย,ยต้มหัวหอมกระเทียมนีเ่เอาไปขวาวใส่กับเสียงอะไรกันเพื่อมันหอมพี่น้องเลย คีงไปขุดลงไปนี่เดี๋ยวเอาคว้ามันแบบมันมาได้แล้วฉีดใส่หนามตบไว้เปืนเปื่อยพี่น้องแล้วก็อมตบไว้เปืนเปื่อยบาดนี่ อันนี้เขาเบื่อเบื่ออลไรเดี๋ยวฉีดยอดอันนี้สลับพี่น้องเอ้ยซอสปรุงรสฟ้าเหลืองสลากท่องเพื่อเพิ่มรสชาติให้แซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ฉีดยอดลงไปแซป่บอีหลีเดี๋ยวใ,ใส่ผักหอมผักซีผักอีตูลงไปพี่น้องนี่ sẹp, đẹp lội phi nào đẹp phi nữa, sẹp lý này, đi ừ. tụt tụa lời phi nòng อ่าทาพี่้องพอกันเบนูข้างนาพี่้องพอกันเมนูต่อไปพี่้องเอ้พอกันไหมเดี๋ยวบอกอาไรสิคอยกินต่อแซ่บอีเลียพอกันไหม